การประท้วงแต่ละครั้งนะครับประท้วงทุกเรื่องไม่ว่าจะประท้วงต่อต้านไม่ให้สร้างโน่นประท้วงต่อต้านไม่ให้สร้างนี่ ประท้วงรณรงค์ตรงนู้นประท้วงรณรงค์ตรงนี้ ไอ้แกนนำได้ตังค์หมด ประชาชนอาจจะได้คนละสามร้อยห้าร้อยแต่เอาชีวิตไปเสี่ยงเอาชีวิตไปลำบาก ทุกครั้งที่เขาให้คุณเซ็นชื่อคุณจำไว้ที่เขาอ้างลงทะเบียนน่ะ คุณโดนเขาเอารายชื่อคุณไปเบิกมาหมดแล้วเขาก็มาแบ่งจ่ายให้คุณอย่างเช่นบางทีก็สองร้อยสามร้อยห้าร้อยเขาได้มาเป็นพันแกนนำทุกคน คุณจำไว้เลยไม่มีใครที่จะไม่ได้ตังค์มันไม่ทำหรอกใครจะวิทย์ไปเสี่ยงเพราะฉะนั้นเวลาเขาจะประท้วงอะไรแล้วแต่เขามาหาคุณที่บ้านเนี่ย ผมเข้าใจเพราะบางคนเขาไม่มีกินที่ไปนะ เขาก็ไปเพื่อเอาเงินมาดำรงชีพแต่บางคนก็ไปด้วย จิตใจที่ฮึกเหิมใจที่ไม่ชอบฝ่ายนู้นฝ่ายนี้อยู่แล้ว ก็เลยไปเพราะได้ค่าจ้างด้วยแต่ชีวิตเราจะต้องไปเสี่ยงกับพวกเขา พอเขาได้กันแล้วเขาก็ไม่มองพวกคุณเขาไม่มาสนใจแล้วเขาจ่ายคุณมาแล้วเนี่ยสิบวันห้าพันแล้วสิบวันหมื่นอะไรกันแล้วแต่เนี่ย เขาไม่สนใจแล้วแต่เขาไปโกยเท่าไหร่ ถ้าแกนนำคนไหนไม่ได้ตังค์นะผู้ไปศึก คนที่หาคนไปก็ได้มาทางนั้นค่ารถค่าเรือเขาจะกินอยู่ค่ากับข้าววันหนึ่งเวลาประท้วงประชุมจะใช้ค่ากับข้าวเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาคุณไปประท้วงไปประชุมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาต้องมีผลประโยชน์ทั้งนั้นคุณจำผมไว้เลยเพราะว่าผมผ่านชีวิตมาขนาดนี้ผ่านการประท้วงมาเยอะแล้ว แรกๆเราก็โง่งูปลาให้ไปก็ไปเราได้มาเท่านี้ค่าจ้างสมัยนั้นสองร้อย ร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยก็ไปกับเขาแต่เสร็จแล้วเราไปดูเขาแบ่งเงินกับพวกแกนนำโอ้โหแม่งเลยเป็นหมื่นสองหมื่นเสร็จแล้วบางทีมันได้บางคนนี่ห้าหมื่นหกหมื่นเป็นแสน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมบอกบางคนนะครับเพราะฉะนั้นเวลาท่านจะไปประท้วงหรือเขา จะสร้างนู่นจะสร้างนี่เขามาชวนคุณไปในพวกแกนนำเนี่ยนั่นแหละเขาคุณเนี่ยเป็นตัวประกอบทุกคนจะอ้างประชาชนหมดแต่มันทำเพื่อตัวมันเอง ทุกคนทำเพื่อตัวเองหมดแต่เอาประชาชนบังหน้าเหมือนบางคนเนี่ย อ้างเอาของสูงบังหน้า แล้วตัวเองเนี่ยทำสิ่งไม่ดีเยอะๆแล้วรวยผิดปกติแต่เอาสิ่งของสูงอะไรมาบังหน้าเพื่อให้ดูดีไงเพื่อให้ทุกคนเชื่อถือ ก็เหมือนเอาอย่างนี้ว่ามึงยกตัวอย่างอย่างร่างทรงเนี่ยก็ต้องอ้างผีเข้าเจ้าเข้าแม้คุณไม่เชื่อส่วนจะเข้าจริงไม่จริงนี่เราไม่รู้ไงต้องอ้างไว้ก่อนเพื่อสร้างความเชื่อถือใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราไปกับใครเนี่ยใครจะทำอะไรอย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆแกนนำรวยหมดจำไว้เลยประท้วงอะไรก็แล้วแต่ทุกชนิดอ่ะเขาจะสร้างโน่นสร้างนี่แล้วไปกีดกั้นเขานะประชาชนเขาไม่เอาด้วยไม่เห็นด้วยไอ้ไอ้แกนนำยัดหาตังค์หมดแต่พอมันได้แล้วมันเงียบมันทิ้งเราเลยไม่สนใจเลยสมมติเนี่ยเขาจะสร้าง โรงงานโน้นโรงงานนี้สถานที่นี้สถานที่นี้ แล้วก็ไอ้พวกแกนนำพาเราไปประท้วงพอเสร็จแล้ว อยู่ดีมันเงียบหายไปเลยนะมันยัดหาตังค์กันไปแล้วแล้วมันก็เงียบกันไปเลย ไม่งั้นคุณงามแงะถึงกบฏไม่ศึก